สินเชื่อ Change Money สามารถกู้ผ่านโทรศัพท์มือถือบนระบบ iOS ได้ ถ้าเพื่อนๆที่สนใจกำลังมองหาสินเชื่อที่สามารถกู้ได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านโทรศัพท์มือถือ ลองฟังคลิปนี้ดูก่อนได้เลยค่ะ สินเชื่อ Change Money เป็นสินเชื่อแบบวงเงิน ดอกเบี้ยต่ำ สามารถกู้ผ่านทางแอปพลิเคชันบนมือถือได้ เป็นสินเชื่อสำหรับพนักงาน ให้วงเงินสูงสุด 100,000 บาท อนุมัติเร็ว รายละเอียดของสินเชื่อ Change Money เป็นสินเชื่อดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก เริ่มต้นที่ 8% ต่อปี สูงสุดที่ 15% ต่อปี คงที่ตลอดระยะเวลาสัญญา ระยะเวลาสินเชื่อจะเริ่มต้นตั้งแต่ 3 เดือน นานสูงสุด 36 เดือน ให้วงเงิน 1.5 เท่า ถึง 4 เท่าของเงินได้สุทธิต่อเดือน รู้ผลอนุมัติวงเงินทันทีที่ทำการสมัครผ่านแอปพลิเคชันเสร็จ จากนั้นดำเนินการขอสินเชื่อเสร็จก็จะได้รับเงินเลยภายใน 5 นาที ได้รับมอบสินเชื่อภายใน 1-2 วัน หลังจากการยอมรับสัญญาสินเชื่อเข้าบัญชีเงินเดือน สินเชื่อเป็นแบบลดต้นลดดอกและไม่ต้องมีคนค้ำประกัน ปิดสัญญาก่อนกำหนดได้ทุกเมื่อหลังจากสัญญาผ่านไป 1 งวดแล้ว เดี๋ยวอ้อยจะขึ้นตัวอย่างการคำนวณเงินงวดรายเดือนให้เพื่อนๆดูคร่าวๆ สมมุติว่าเรากู้มา 10,000 บาท ดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกต่อปีเท่ากับ 8% ระยะเวลาสินเชื่อ 12 เดือน ค่างวดรายเดือนจะตกอยู่ที่ 869 บาท 92 สตางค์ต่อเดือน รวมค่างวดทั้งหมดเราจะต้องจ่าย 1439 บาท เพราะฉะนั้นดอกเบี้ยที่เราจะต้องจ่ายทั้งหมดก็คือ 439 บาท ถ้าสงสัยสามารถสอบถามได้ที่เว็บไซต์ changemoney.co.th หรืออีเมล contact@changemoney.co.th สำหรับใครที่สนใจสามารถสมัครผ่านทางแอปพลิเคชันได้เลยสำหรับเพื่อนๆที่กลัวว่าเป็นแอปสินเชื่อเถื่อน โปรดระวังอย่าทำการโอนเงินก่อนทุกกรณี หรือไปทำสัญญาผ่านทางไลน์ทางแอปพลิเคชันก็อย่าหลงเชื่อหรือให้ข้อมูลส่วนตัว เช่นบัตรประชาชนเลขที่บัญชี ห้ามโอนเงินก่อน เพราะว่าการกู้ยืมสินเชื่อเราไม่จำเป็นจะต้องโอนเงินให้เขาก่อนนะคะเราเดือดร้อนเรื่องเงินและเราจะต้องโอนเงินไปให้เขาไม่ว่าเขาจะอ้างว่าเป็นค่าธรรมเนียมหรืออะไรก็แล้วแต่มันไม่จริงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้า สินเชื่อตัวไหนให้เราโอนเงินก่อนเป็นค่าธรรมเนียม เราก็ไม่ต้องโอนไม่ต้องกู้ เดี๋ยวค่อยดูสินเชื่อตัวอื่น สินเชื่อ Change Money สามารถสมัครผ่านทางระบบ Android และ iOS ได้เลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่กำลังหาสินเชื่อที่สมัครง่าย ผ่านทางโทรศัพท์มือถือสมัครที่ไหนก็ได้ ถ้าใครสงสัยหรือเคยกู้สินเชื่อตัวนี้แล้ว คอมเมนต์เล่าประสบการณ์ของตัวเอง ให้เพื่อนๆท่านอื่นฟังบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้อ้อยต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ